بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ วันนี้บทใหม่ที่เราจะอ่านกันในวันนี้เป็นบทที่เกี่ยวข้องกับบาปที่น่ารังเกียจที่สุดนั่นก็คือชิริกหัวข้อมีชื่อว่าบาบุกาวนิชชิรกอักบะฮุลซุนูบวะบะยานิอะฎอมิฮาบะอดะนะครับเป็นบทที่อธิบายถึงการทำชิริกซึ่งการทำชิริกนั้นเป็นบาปที่น่ารังเกียจที่สุดและยังได้อธิบายถึงบาปใหญ่ที่รองลงมาจากการทำชิริกนะครับมีหะดีษอยู่หนึ่งบทด้วยกันนะครับมีหะดีษที่รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่าซะอันตุนนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอัยยุซซัมบิอะอซะมุอินดัลลอฮ์ท่านรอซูลครับบาปชนิดใดกันที่ใหญ่หลวงที่สุดณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบบอกว่าอันตะญะอะลลิลลาฮินิดดันวะฮุวะคอละกอกะนะครับท่านรอซูลบอกว่าบาปที่ใหญ่หลวงที่เลวร้ายที่น่าเกลียดที่สุดนั่นก็คือการที่เจ้านั้นทำให้อัลลอฮ์ตะอาลามีผู้ที่เหมือนกับพระองค์หมายความว่าทำให้สิ่งหนึ่งนั้นมาเคียงคู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือหมายถึงการทำชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพราะว่าการทำชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นบาปที่เลวร้ายที่สุดท่านรอซูลบอกว่าว่าฮุวะคอละกอกะทั้งทั้งที่พระองค์สร้างเจ้ามากันนั้นหรือแล้วเจ้ายังไปเคารพต่อสิ่งอื่นร่วมกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นประโยคนี้ทำให้เรารู้ว่าอะไรพี่น้องทำให้เรารู้ว่าการอิบาดะห์นั้นจะต้องกระทำได้กับผู้ที่เป็นผู้สร้างเท่านั้นใช่ไหมครับผู้ที่สร้างเราขึ้นมาเท่านั้นที่เราควรจะต้องเคารพสักการะแล้วใครเนี่ยเป็นผู้สร้างเราขึ้นมาอัลลอฮฺจะอาลาเพียงผู้เดียวฉะนั้นการที่เราจะไปเคารพ สิ่งที่ถูกสร้างด้วยกันน่ะมันไม่กินกับสติปัญญาใช่ไหมในเมื่อเราเนี่ยเป็นผู้ถูกสร้างแล้วสิ่งอื่นก็เป็นสิ่งถูกสร้างฉะนั้นเราจะต้องเคารพผู้ที่สูงกว่าก็คือผู้ที่สร้างนะครับฉะนั้นท่านรอซูลจึงบอกว่าวะฮุวะคอละกอกะทั้งที่อัลลอฮ์สร้างเจ้ามาแล้วเจ้ายังไปให้สิ่งอื่นมาเคียงคู่กับอัลลอฮ์นั่นน่ะเป็นสิ่งที่เลวร้ายและใหญ่หลวงที่สุดนะครับ ท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดก็กล่าวบอกว่ากุลตุอินนะซาลิกะละอาซีมท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดพูดบอกว่านั่นเป็นสิ่งที่เลวร้ายยิ่งนักและท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดก็ถามต่อบอกว่าซุมมาไอท่านรอซูลครับแล้วบาปไหนกันที่เลวร้ายและใหญ่หลวงรองลงมาอีกท่านรอซูลบอกว่าอันตักตุละวะลาดะกะตะคาฟุอัยยะตะอะมะมะอะกะนะครับประการที่สองก็คือการที่เจ้าฆ่าลูกของเจ้า การที่เจ้าฆ่าลูกของเจ้าเพราะกลัวว่าลูกของเจ้าจะมาแย่งอาหารเจ้ากิน แบบไหนฆ่าลูกเพราะว่ากลัวความยากจนใช่ไหมครับฉะนั้นการกระทำแบบนี้เป็นการกระทำที่เป็นบาปใหญ่ที่เลวร้ายรองลงมาจากการทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดถามท่านรอซูลตอบบอกว่าซุมมาไอท่านรอซูลครับแล้วอะไรอีกที่ใหญ่หลวงและเลวร้ายรองลงมาท่านรอซูลตอบบอกว่าอันตุซานียะฮะลีละตะจาริกะท่านรอซูลบอกก็คือการที่เจ้าไปทำซินาผิดประเวณีกับภรรยาของเพื่อนบ้าน โดยที่นางเต็มใจ แปลว่าอะไรแปลว่านี่เป็นสิ่งที่เลวร้ายและเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมากที่สุดนะครับ ฉะนั้นหะดีษบทนี้บทเดียวท่านพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้เรารู้ถึงบาปใหญ่ที่เลวร้ายที่สุดและน่ารังเกียจที่สุดนะครับสามประการซึ่งประการแรกนั้นท่านรอซูลบอกให้เรารู้ถึงอันตรายของการทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการตั้งภาคีการให้มีสิ่งอื่นนั้นทำให้สิ่งอื่นนั้นมาร่วมกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะเคารพบูชาสิ่งอื่นร่วมกับบูชาอัลลอฮฺใช่ไหมเราจะขอสิ่งอื่นร่วมกับการขออัลลอฮฺเราจะกลัวต่อสิ่งอื่นเนี่ยเป็นการกลัวในลักษณะของการกลัวกลัวแบบไหนกลัวแบบคูดูแบบยอมจำนนต่อสิ่งนั้นเหมือนกับการกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหมครับสาบานต่อสิ่งอื่นร่วมกับสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบหมายต่อสิ่งอื่นร่วมกับการมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเชื่อว่าสิ่งอื่นนั้นมีคุณลักษณะเหมือนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหมครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นชิริกและเป็นบาปใหญ่ที่สุดและเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม เป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดด้วยเหตุนี้อัลลอฮฺตะอาลาบอกไว้ในกุรอานว่าอย่างไงพี่น้อง อัลลอฮ์บอกอินนัลลอฮะลายัฆฟิรุอัยยุชรกะบิฮิวะยัฆฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมันยะชาอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์จะไม่อภัยในความในการที่บ่าวคนหนึ่งทำชิริกต่อพระองค์ เวลาที่บ่าวคนหนึ่งทำชิริกอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่อภัยให้แก่เขานี่เมื่อไหร่เนี่ยเมื่อถึงวันกิยามะห์ใช่ไหมครับเมื่อเขาไม่ได้กลับเนื้อกลับตัวมีชิริกติดตัวไปอัลลอฮ์จะไม่อภัยในชิริกที่เราทำใช่ไหมแต่อัลลอฮ์บอกว่าวะลากิวะยักฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมันยะชาแต่อัลลอฮ์จะอภัยในความผิดอื่นๆให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ฉะนั้น ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ชิริกนั้นเป็นบาปที่เลวร้ายที่สุดในบรรดาสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงห้ามบาปของพระองค์นะครับประการที่สองการที่คนคนหนึ่งฆ่าลูกของตัวเองนะเพราะเกรงว่าอะไรเพราะเกรงว่าลูกจะมาแย่งอาหารหรือกลัวว่าตัวเองจะจนนะเพราะการที่มีลูกมากนั้นนะเป็นบาปที่เลวร้ายรองลงมาจากการทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจคำพูดคำพูดนี้ที่ท่านรอซูลพูดแล้วเนี่ย ความหมายอีกอย่างที่ท่านรอซูลจะสื่อคืออะไรความหมายอีกอย่างก็คือการที่เราเมตตาต่อลูกของเราการที่เราทำดีต่อลูกของเราการที่เราอ่อนโยนต่อลูกของเราเป็นการงานที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับคุณงามความดี รองลงมาจากการมีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้องนะครับ ประการที่สามอิสลามส่งเสริมให้เรานั้นทำอะไรต่อเพื่อนบ้านพี่น้องอิสลามส่งเสริมให้เราทำทำดีต่อเพื่อนบ้านใช่ไหมครับมีตัวอย่างพี่น้องท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเนี่ยท่านเคยเชือดแกะ ท่านเชือดแกะนะเชือดแกะเสร็จแล้วท่านเอาเนื้อส่วนหนึ่งเนี่ยแบ่งให้เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเป็นใครรู้ไหม เป็นคนยิว เห็นไหมเป็นคนยิวท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรเชือดสัตว์แล้วก็แบ่งเนื้อให้กับเพื่อนบ้านฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่เรามีเพื่อนบ้านแล้วเพื่อนบ้านของเราเป็นผู้ศรัทธาเราก็จะต้องรักในสิ่งที่เราอยากจะได้ แบบไหนรักอยากจะให้เพื่อนบ้านได้รับเหมือนกับสิ่งที่เราอยากจะได้ใช่ไหมครับเขามีสิทธิสองอย่างหนึ่งสิทธิของความเป็นพี่น้องมุสลิมสองสิทธิของความเป็นเพื่อนบ้านแต่ถ้าหากว่าเพื่อนบ้านเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาไม่ใช่มุสลิมล่ะเขาก็มีเพื่อนบ้านเขาจะต้องได้รับสิทธิ์แบบไหนสิทธิ์ของการเป็นเพื่อนบ้านของเราฉะนั้นเราก็จะต้องอยากที่จะให้เขาเข้ารับอิสลามด้วยการที่เรานั้นจะต้องทำดีกับเพื่อนบ้านของเราฉะนั้นผู้ใดก็ตามที่เขารักษาสิทธิของเพื่อนบ้านนั่นแปลว่าคนคนนั้นมีอีหม่านที่สมบูรณ์ใช่ไหมครับเขาได้รักษาไว้ซึ่งการอีหม่านของเขาแล้วแต่เมื่อใดก็ตามที่เราทำร้ายเพื่อนบ้านของเราแปลว่าเราได้ทำในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ต้องห้ามหรือเป็นบาปใหญ่ที่ศาสนาได้ห้ามปรามด้วยเหตุนี้การไปร่วมประเวณีหรือการผิดประเวณีกับ ภรรยาของเพื่อนบ้านของเราใช่ไหมครับจึงเป็นบาปที่เลวร้ายและใหญ่หลวงและน่าเกลียดรองลงมาจากการทำชิริกรองลงมาจากการไม่ยอมรับในกอฎอกอดัรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอะไรพี่น้องเพราะคนที่เราไว้ใจที่สุดเนี่ยก็คือเพื่อนบ้านของเราใช่ไหมครับนอกจากคนในบ้านแล้วเราก็ต้องไว้ใจคนที่เป็นเพื่อนบ้านของเราฉะนั้นเวลาที่เพื่อนบ้านเราไม่อยู่เนี่ยเขาก็ต้องไว้ใจเราแต่ถ้าหากว่าเราไปละเมิดเราไปทำในสิ่งที่น่ารังเกียจเนี่ยท่านรอซูลจึงบอกว่าการผิดประเวณีการทำซีนาแบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เลวร้ายทั้งๆที่ซีนาเป็นสิ่งที่ต้องห้ามแต่ซีนากับภรรยาของเพื่อนบ้านเป็นสิ่งที่เลวร้ายและเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมากที่สุดโดยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้นับว่าเป็นบาปใหญ่ที่เลวร้ายรองลงมาจากการทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยนะครับฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับนี่เป็นสามความผิดที่พวกเราทุกคนจะต้องระวังและจะต้องออกห่างเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เลวร้ายเป็นสิ่งที่ใหญ่หลวงที่สุดนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องพวกเราและครอบครัวของพวกเราและสังคมของพวกเราให้พ้นจากความผิดเหล่านี้เพื่อที่เรานั้นจะได้รับกับความดีงามและความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม